สวัสดีครับ เรื่องดังหลังข่าววันนี้กับผมปฏิพัทธ์ เข็มทิศครับจันทร์ที่ 23 มกราคม 2566 ครับทักทายไปยังคุณผู้ชมที่กำลังดูเราสดๆนะครับทางทีวีช่อง 2 NBT2HD และที่รับชมผ่านทาง Facebook Live นะครับเพจ Live NBT2HD เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมาพูดคุยมาร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราได้ผ่านช่องทางคอมเมนต์กันแบบสดๆได้เลยนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทานข้าวเย็นกันมาหรือยังเอ่ยครับบนโต๊ะเรื่องดังหลังข่าววันนี้ผมมีเมนูยอดฮิตมาฝาก2เมนูนี่สไตล์อีสานบ้านผมนะครับซกเล็กครับพี่น้องครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งครับ กุ้งเต้นนะกุ้งเต้นนี่กุ้งเต้น เรามีอาวุธส่วนตัวมาด้วยนะคุณผู้ชมดูนี่ นะฮะเป็นส้อมนะ กุ้งตอนนี้ไม่เต้นแล้วนะครับสลบกันหมดแล้วเลิกแดนซ์แล้วที่เอามาให้ดูเนี่ยที่เอามาฝากเนี่ยไม่ได้เอามารับประทานโชว์นะแต่เอามาฝากในความเป็นห่วงครับที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ระมัดระวังแล้วก็ฝากเตือนถึงอันตรายกับทุกคนโดยเฉพาะกับคนที่มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติหรือว่าใครที่ทำอาชีพไกด์นำเที่ยวก่อนที่จะเชียร์ให้ เพื่อนเราหรือว่าลูกค้าเรากินซกเล็กหรือว่ากินกุ้งเต้นที่มันดิบๆซอยจุเมนูเปิดพิสดารอื่นๆเหล่านี้นะครับต้องคำนึงถึงว่ากุ้งเต้นเอฟเฟกต์มันจะเกิดขึ้นอาหารดิบที่มันเป็นเอฟเฟกต์มันจะเกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะทำให้แขกบ้านแขกเมืองเขาป่วยกลับไปเป็นจุดอ่อนนะครับคุณผู้ชมไปสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีในสายตาของชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยแม้จะเป็นสิทธิเสรีเนาะนะครับที่จะเลือกว่าเขาอยากจะลองหรือไม่แต่เราเองในฐานะเจ้าบ้านนั้นต้องตักเตือนเขานะครับเช่นทำให้สุกก่อนก็ได้พี่รสชาติก็จะอร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเที่ยวไม่สนุกเกิดท้องเสียขึ้นมาถ้าทำแบบนี้ได้นะครับจะเป็นเสน่ห์อย่างดีสำหรับฐานะคนที่เป็นเจ้าบ้าน ของเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างเมืองไทยนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้นะครับว่าตั้งแต่ช่วงไฮซีซั่นปลายปีก่อนมาจนถึงปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนในปีนี้การท่องเที่ยวทั่วไทยเนี่ยคึกคักขึ้นมาอย่างน่าชื่นใจครับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าชาวนาชาวสวนภาคแรงงานมีรายได้เพิ่มแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปเติมในกระเป๋าให้ตุงมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องนี้นายนิตินัยสิริสมัตการนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.ออกมาเปิดเผยตัวเลขนะครับช่วงเทศกาลตรุษจีน 4 วันเนี่ยมีสายการบินจากจีนประมาณ 386 ถึง 388 เที่ยวบินผู้โดยสารชาวจีนรวมประมาณกว่า 100,000 คนนะครับขณะที่ปัจจุบันเนี่ยปริมาณผู้โดยสารท่าอากาศยาน 6 แห่งของทอท.อยู่ที่ประมาณวันละ 300,000 คนแล้วก็คาดนะครับว่านักท่องเที่ยวชาวจีนนั้นจะกลับมาเหมือนก่อนช่วงโควิด -19 นะครับได้ในช่วงเดือนตุลาคม 2566 ครับแถมประเทศไทยนั้นยังใช้ระบบที่เรียกว่า e-visa ครับผ่านระบบออนไลน์เป็นช่องทางใหม่ล่าสุด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยนะครับได้สะดวกขึ้นชิงพื้นที่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนกับบริการที่สะดวกรวดเร็ว และก็ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็ช่วยลดความแออัดของสนามบิน อีกทั้งการ รองรับนักท่องเที่ยวคนจีนที่จะมาเพิ่มอีกนะคุณผู้ชมก็คือ 6 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ยจีนเขาจะอนุญาตให้คณะแล้วก็กรุ๊ปทัวร์ออกมาเที่ยวในต่างประเทศได้ใน 20 ประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยด้วย หลังจากก่อนหน้านี้ครับ 8 มกราคมจีนเขาอนุญาตให้คนจีนเริ่มเดินทางออกนอกประเทศได้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับคนไทยทุกคนต้องไม่ลืมครับที่จะรักษามาตรฐาน รักษาคุณภาพแล้วก็ชื่อเสียงที่ดีของการท่องเที่ยวไทยเอาไว้ควบคู่กันไปด้วย โดยเฉพาะความเชื่อมั่นความปลอดภัยความเชื่อใจและการให้บริการที่เป็นธรรมแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะว่าการแข่งขันในตลาดท่องเที่ยวของโลกยุคหลังโควิดกำลังดุเดือดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวล้วนเป็นความหวังที่จะไปสร้างงานสร้างรายได้ให้กับทุกประเทศด้วยหากเรามีความด่างพร้อยเกิดขึ้นเพียงนิดเดียวเท่านั้นก็อาจจะถูกส่องสปอตไลท์แล้วก็ออกไปทำลายภาพลักษณ์ไปทั่วโลกทันที เหมือนกับกรณีที่เราจะเสนอไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์และเพื่อเตรียมที่จะรักษามาตรฐานการเป็นเจ้าบ้านที่ดีของเราไว้ต่อไปให้ได้นานที่สุดด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับสื่อต่างชาติเขาได้นำเสนอข่าว แล้วก็เตือนคนในประเทศของเขานะครับให้ระวังหากจะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย ที่อาจจะต้องป่วยเป็นโรคลึกลับเรื้อรังได้ครับ กรณีนี้ถูกเปิดเผยในสื่อต่างชาติครับจากเว็บไซต์ news.com.au โดยอ้างว่านักท่องเที่ยวสาวชื่อว่าเทสสวิฟต์นะครับเธอเป็นชาวเมืองโอเชียนโกรฟรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียนะครับป่วยเป็นโรคลึกลับมานานกว่า 7 ปีโดยเพิ่งจะทราบต้นเหตุของโรคนะครับว่ามาจากปรสิตที่หายากในประเทศไทยครับซึ่งเธอนั้นได้ออกมาให้ข้อมูลกับสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นที่ออสเตรเลียนะครับเพื่อตักเตือนนักท่องเที่ยวว่าก่อนจะตัดสินใจมาเที่ยวไทยต้องระวัง โดยระบุนะครับว่าเธอและก็ครอบครัวนั้นเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนู่นแหละครับตั้งแต่ปี 2015 ปี 2558 นู่นเลยครับตอนนั้นเธออายุ 20 ปี ประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากที่เธอเที่ยวที่ไทยเสร็จแล้วก็กลับมาที่ออสเตรเลียเธอก็เริ่มมีอาการป่วยครับจากนั้นประมาณสัปดาห์ที่ 4 เธอตื่นขึ้นมาในตอนดึกด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรง แล้วก็มีอาการคลื่นไส้ จึงถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล ซึ่งขณะนั้นนะครับคุณหมอที่ออสเตรเลียเขาวินิจฉัยบอกเธอว่าเธอเป็นไส้ติ่งอักเสบก็มีการผ่าตัดออกไป แต่อาการปวดแล้วก็คลื่นไส้ของเธอยังไม่หายนะครับโดยอาการคลื่นไส้ก็คือปัญหาใหญ่เธอเนี่ยคลื่นไส้ทุกวัน หมอที่นั่นก็พยายามเปลี่ยนยาแก้คลื่นไส้แก้อาเจียนมากว่า 20 ชนิดแต่ก็ไม่หาย เธอเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับคำวินิจฉัยโรคที่แตกต่างกันไป ซึ่งเธอและก็ครอบครัวเชื่อว่ามันน่าจะมาจากสาเหตุ ความผิดปกติจากการไปกินอาหารนะครับ หรือไม่ก็มาจากโรคลำไส้แปรปรวนหรือ IBS จนกระทั่งครับปี 2018 ครับมีข้อสมมติฐานว่าอาการของเธอนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับปรสิตพวกพยาธิพวกอะไรพวกนี้นะครับจึงมีการทดสอบเชื้อนับครั้งไม่ถ้วนเกิดขึ้นในปี 2019 ครับเธออ้างนะครับบอกว่าถือเป็นปีที่เลวร้ายที่สุดของเธอ เพราะว่าปีนั้นเธอต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบ 7 สัปดาห์ โดยแพทย์ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบถึงสาเหตุที่ทำให้เธอป่วยได้ ในที่สุดครับจึงทำการตรวจสอบมาที่กรุงเทพบ้านเรา แต่การทดสอบนั้นถูกทำให้ล่าช้าออกไปนี่ข่าวเขาอ้างว่าอย่างนั้น เพราะว่าช่วงนั้นครับเกิดโควิด -19 ระบาดอย่างหนักทั่วโลกนะครับ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายน 2022 โรงพยาบาล Alfred Hospital นะครับในนครเมลเบิร์นของออสเตรเลียนั้นได้มีจดหมายส่งไปที่เธอ แล้วก็บอกนะครับว่าสาเหตุที่ป่วยเนี่ยเกิดจากปรสิตหายากที่ชื่อนาโตสโทไมอาซิสหรือว่าโรคพยาธิตัวจี๊ดอันนี้คนไทยคุ้นหูดีนะครับจากการที่ไปรับประทานอาหารดิบ อย่างเช่นพวกปลาน้ำจืด พวกสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานที่ปรุงอย่างสุกๆดิบๆ พร้อมกับแจ้งให้เธอติดต่อกลับเพื่อทำการรักษาอย่างถูกวิธี ซึ่งตอนนี้ครับเธอเชื่อแน่นอนนะครับว่าเธอติดเชื้อโรคพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยมาจากประเทศไทยของเราสำหรับพยาธิตัวจี๊ดครับไม่ใช่พยาธิเพิ่งอุบัติใหม่นะแต่ถูกพบมานานเกือบ 190 ปีแล้วคุณผู้ชมครับโดยพบครั้งแรกที่กรุงลอนดอนที่อังกฤษนู่นตั้งแต่ปี 1836 แล้วก็พบในประเทศไทยครั้งแรกในปี 1889 ครับปัจจุบันนะครับมิสวิฟนะครับเธออายุ 28 ปีแล้วนะครับแล้วก็คุณแม่ของเธอเองตามข่าวบอกว่าตัดสินใจที่จะเผยแพร่เรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อเตือนให้นักท่องเที่ยวระมัดระวังเมื่อไปท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ในปัจจุบันนะครับยังไม่มียาเฉพาะที่รักษาโรคติดเชื้อพยาธิตัวจี๊ดให้หายขาดนะครับแต่การรักษาเนิ่นๆเมื่อเริ่มมีอาการนั้นจะสามารถหยุดการเคลื่อนที่ของพยาธิไปยังอวัยวะสำคัญ ด้วยการที่ให้รับประทานยาถ่ายพยาธิอย่างเช่น พวกอีเวอร์เมอร์สตินนะครับหรือยาอะเบนดาโซนนะครับตามที่แพทย์กำหนดให้ ส่วนที่สื่อในไทยนะครับก็ที่นำเสนอข่าวนี้คุณผู้ชมครับเขาได้ตั้งข้อสังเกตนะครับมาจากเว็บไซต์ Jingzhou News นะครับซึ่งเป็นการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับออสเตรเลียเป็นภาษาไทย ก็ให้ความเห็นส่วนตัวของเขานะครับว่าเนื่องจากเรื่องราวของนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวนั้น ถูกสื่อมวลชนออสเตรเลียให้ความสำคัญ เอาไปตีข่าวแพร่หลายหลายข่าวสำนักเลยนะครับ โดยเฉพาะสื่อที่เขาบอกว่าแอนตี้ประเทศไทย ก็จะเติมเชื้อให้ประเทศไทยดูแย่เข้าไปอีก อันนี้เป็นความเห็นของสื่อไทยบางส่วนนะครับ โดยจิงโจ้นิวเขามองนะครับว่าหากพิจารณาอาการป่วยเรื้อรังของเธอ ส่วนหนึ่งนั้นนะครับน่าจะ มาจากคณะแพทย์ผู้ทำการรักษาที่ออสเตรเลียเองอาจจะหาสาเหตุได้หรือไม่อย่างไรทำไมไม่ติดต่อนะครับแพทย์ที่อยู่ไทยตั้งแต่เนิ่นๆในช่วงก่อนโควิดระบาดแต่กลับให้ผู้ป่วยนั้นต้องทรมานถึง7ปีกว่าจะทราบสาเหตุและวิธีการรักษาแล้วก็บอกด้วยว่าไทยนั้นทำไมตรวจช้าอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับการนำเสนอของสื่อออสเตรเลียนั้นถือเป็นเสรีภาพแม้จะเกิดภาพที่ไม่ดีกับการท่องเที่ยวของไทยก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสในวิกฤตที่ไทยเองจะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับเพื่อจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวอีกทั้งไทยเองก็มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่สามารถวินิจฉัยโรคลักษณะนี้ได้ดีกว่าอีกหลายๆประเทศในโลกด้วยคุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.พารณ ดีคำย้อยซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาภาควิชาปรสิตหนอนพยาธิคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านได้ออกมาให้ความรู้แล้วก็มาคลี่ปมจากข่าวที่สื่อต่างชาติเขานำเสนอไปพร้อมกับฝากคำแนะนำไปถึงไกด์ทัวร์นำเที่ยวนะครับว่าต้องให้ข้อมูลชาวต่างชาตินะครับที่ชอบไปเปิดพิสดารอาหารพื้นบ้านเหล่านี้โดยเฉพาะเนื้อดิบปลาดิบเหล่านี้นะครับต้องให้ข้อมูลให้ครบถ้วนไปติดตามข้อเท็จจริงและก็คำเตือนจากท่านอาจารย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับจากกรณีที่มีข่าวสื่อต่างชาติเขาตีข่าวเรื่องว่านักท่องเที่ยวเขาเดินทางมาเที่ยวไทยแล้วปรากฏว่าเขาป่วยกลับไปเขาหาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรเป็นโรคลึกลับจน7ปีอาจารย์ว่าเป็นพยาธิตัวจี๊ดจริงๆแล้วไอ้โรคพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยอาการเป็นยังไงครับสาเหตุนักเที่ยวต่างชาติมาทำไมถึงป่วยเป็นโรคนี้อาจารย์ครับ
ครับคือจริงสาเหตุจากการเป็นโรคพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยถ้าพูดถึงสาเหตุหลักก็คือการกิน อาหารนะฮะ อันนี้ก็คือกินตัวอ่อนพยาธิตัวจี๊ดที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารนะ นอกจากนี้ยังมีการ จากกิจการการดื่มกุ้งไรซึ่งเป็น host ตัวกลางอันดับหนึ่ง หรือเกิดจากการใช้เอาเนื้อสัตว์มาแปะแผล นะฮะซึ่งตรงนี้ก็ อาจจะมีพยาธิชัยเข้าไปได้อันนี้พูดถึง3หลักการนะฮะที่จะติดโรคพยาธิตัวจี๊ดได้นะ
ครับ
แต่ยังไงเสียตรงนี้ขอพูดถึง วงชีวิตของพยาธิก่อน
ครับอาจารย์
จะได้เข้าใจว่าเราจะติดได้ยังไงนะ
ครับ
วงชีวิตของพยาธินี้เพื่อที่ใจมากขึ้นนะฮะ พยาธิตัวเต็มวัยทั้งตัวผู้ตัวเมียจะอยู่ในผนังกระเพาะ
อืม
อาหารของสัตว์จำเพาะนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า host จำเพาะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นพวกที่อยู่ใกล้ตัวเราเช่นสุนัขหรือแมว
อืม
หรือพวกสัตว์กินเนื้ออื่นๆนะฮะ
อืม
ว่า พอพยาธิตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยตัวเมียออกไข่
ครับ อืม
ไข่ก็จะปนมากับอุจจาระของสัตว์เหล่านั้น พอลงน้ำ ก็คือจะด้วยสาเหตุอะไรก็แต่อย่างกรณีของแมวเนี่ย จะกรบใช่ไหม
ครับ
กลบกระถายกบสุนัขนี่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อใดที่ อุจจาระที่ปนเปื้อนไข่ของพยาธิตัวจี๊ดนี่ลงแหล่งน้ำ
อืม
แหล่งน้ำมันจะต้องมีกุ้งไร นะซึ่งเป็น
ครับ
host ตัวที่หนึ่ง ตัวอ่อน ไข่นี่ก็จะฟักตัวออกมาแล้วตัวอ่อนก็จะไปเข้าไปอยู่ในกุ้งไรนะครับ
อืม
กุ้งไรนี่ก็คืออาหารของสัตว์น้ำทั่วๆไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้น สัตว์น้ำจำพวกปลา
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นอาหารของเราเลยเนี่ย
อืม
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครับ
นะ ก็จะมีอยู่หลายชนิด
อืม
สัตว์เลื้อยคลาน
ครับ
หรือสัตว์ อื่นๆอาจจะไปกิน กุ้งไร
อืม ครับ
ตัวอ่อนของพยาธิจะไปเจริญอยู่ในสัตว์เหล่านั้น
อืม
นะฮะ
อืม
พอเรากินอาหาร ที่ไม่สุก
ครับ
ก็จะทำให้ ตัวอ่อนพยาธินี้เข้าไปอยู่ในร่างกายเราได้
อืม
แต่มันก็จะอย่างที่ว่า
ไข่พยาธิมันก็จะไปฟักในตัวเรานี่อย่างนี้เหรอครับอาจารย์ครับ
ไม่ครับพยาธิตัวนี้จะเคลื่อนที่ไปทั่วร่างกาย
โอ้ครับ
คือเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างหนึ่งเพราะเคยเห็นคนไข้ที่มีอาการเขาจะกังวลมากๆนะบางคนก็ปกติก็คือไม่มีอะไรแต่บางคนกังวลมากเครียดนะเพราะพยาธิตัวนี้สามารถไป
ครับ อืม
ได้ทั่ว
ครับ
เหมือนกับที่ บอกไว้นะฮะว่า ตัวอ่อนพยาธิเนี่ยเกิดจากการ กิน การดื่มน้ำที่มีกุ้งไรหรือการใช้
อืม
เนื้อของสัตว์แล้วมาแปะแผลเนี่ยพอมันใช้เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเจริญไปเป็น ตัว เต็มวัย
อืม
นะตัวเต็มวัยซึ่งมันก็จะ เคลือบคลานไปทั่วร่างกายเราไปตามอวัยวะต่างๆนะไปตามผิวหนัง
ครับ ครับ
อันนี้ว่าเดี๋ยวมาขอมาพูดตรง ปลาหน่อยด้วยว่า ในปลาเนี่ย เราสำรวจแล้วเนี่ย
ครับ
มี 28 ชนิดนะฮะ
ครับ
ทั้งปลาน้ำจืดและก็ปลาน้ำกร่อย
อืม
ที่ตรวจพบพยาธิตัวจี๊ด ซึ่งเราทำมาหลายปีแล้ว ปัจจุบันนี้มันน่าจะมากกว่า 28 ชนิดนะฮะ
ครับ อาจารย์ปลาแซลมอนมีไหมแซลมอนซาชิมิอะไรพวกนี้มีไหมครับอาจารย์
คือจริงๆพวกนี้ก็จะมีปลาแซลมอนปลาสองน้ำนะฮะ
ครับ
คือจริงๆแล้วทางญี่ปุ่นนะ มีรายงานไว้ นะก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคนี้ แล้วก็นอกเหนือจากนี้จะมีพยาธิชนิดอื่นอีกเหมือนกันที่อยู่ในปลาพวกนั้นนะฮะ
ครับ ครับทีนี้อาจารย์ครับที่มันเป็นประเด็นก็คือว่านักท่องเที่ยวคนนี้มาเที่ยวไทยแล้วกลับไปที่ออสเตรเลียบ้านเขาแล้วปรากฏว่ามีอาการปวดท้องพอไปหาหมอที่นั่นหมอที่นั่นไม่สามารถวินิจฉัยได้ทันทีว่าเกิดจากอะไรเขาก็รักษาไปตามอาการสุดท้ายเขาบอกว่าอยู่ทรมาน7 ปีอาจารย์ถามด้วยความซื่อๆของชาวบ้านเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะว่าเอ๊ะทำไมหมอที่ออสเตรเลียเขาไม่มี ความรู้หรือว่าภูมิความรู้วิชาการเกี่ยวกับพยาธิตัวจี๊ดหรือเปล่าหรือว่ายังไงอาจารย์ครับ
คือจริงจริงๆแล้วนะเขาก็ไม่ได้ เป็นโรคที่ทาง นั้นนู้นสนใจ
อืม
ที่จริงทุกแห่งมีพยาธิทั้งนั้น
ครับ
แต่จะมีมากน้อยแล้วก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของประชาชนด้วยนะฮะ
อืม
ทางนู้นจะไม่ค่อยรู้ฮะ
อ๋อ
อเมริกา ออสเตรเลียยุโรป จะไม่ค่อยรู้ตรงนี้แต่ก็จะมีรู้จริงดูเขาก็สามารถดูจากtextbook
อืม
หรือใน Google ที่ปัจจุบันนี้หาความรู้ได้มากมายแต่ประสบการณ์นั้นมันจะต่างกันกับที่เราได้เจอกับตัวคนไข้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็พร้อมกับทฤษฎีที่เราเรียนรู้กัน ทางที่ออสเตรเลียเนี่ย ผู้ที่รู้จริงๆ ก็จะเป็นดรแอนดรูว์ฟูลเลอร์
ครับ
นะจากAlfred Hospital
อืม
ตรงวิกตอเรียนะตรงนี้เขาจะศึกษามากโดยที่ว่าส่งตัวอย่างมาตรวจที่เวชศาสตร์เขตร้อนประจำแล้วเราก็จะ คุยกันทางอีเมล เรื่องปัญหาการตรวจกันเรื่องการรักษาอะไรต่างๆนะเราก็จะมี
ครับ
บางทีก็จะมีแพทย์ของเราช่วยมาคุยกันด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นดรแอนดรูนี่จะรู้รายละเอียดมากหรือมีประสบการณ์มากเกี่ยวกับโรคพยาธิตัวจี๊ด
อืม
ที่
ครับ
รัฐอื่นของออสเตรเลียก็มีส่งมาตรวจประมาณกันแต่ไม่เท่ากับของทางวิกตอเรีย
ครับอาจารย์ครับพยาธิตัวจี๊ดรักษายังไงอาจารย์ครับให้มันหายถ้าเป็นแล้วครับ
จริงๆแล้วการรักษานี่มียาให้นะก็คือเป็นยาที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่ในนี้และทั่วโลกใช้อยู่ บอกว่าเป็นยาที่ดีที่สุดเท่านั้นนะ
อ๋อทานยาเอา
ที่ มันจะ มีแต่การ อันกรณีเช่นนี้เนี่ยแพทย์จะต้องพิจารณาดูว่า อาการเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิด
อืม
เห็นเด่นชัดคือเป็นอาการของโรคพยาธิตัวจี๊ดจริงเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งการที่พยาธิตัวจี๊ดเคลื่อนที่ตามผิวหนังของเราเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่บอกนะเพราะฉะนั้นแพทย์ที่มีประสบการณ์สามารถที่จะวินิจฉัยได้โดยที่ไม่ต้องส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้วก็ให้ยาไปนะในกรณีที่
อ่า
เคลือบแคลงไม่แน่ใจนะฮะ โดยเฉพาะว่าเป็น ความรู้สึกอยู่ภายในว่ามีอะไรใจหรือการ มีอาการอย่างนี้ก็คืออาจจะ เจาะเลือดส่งตรวจ
อืม
หาภูมิต้านทานต่อพยาธิตัวจี๊ดนั่นทางห้องปฏิบัติการแล้วก็ดูผล
ครับ
ว่าผลเป็นยังไงถ้าผลเป็นบวกแพทย์ก็จะพิจารณาให้ยาแต่จะเป็นยาชนิดไหนก็ขึ้นกับทางแพทย์จะพิจารณานะฮะเพราะยาบางชนิดก็จะมี
อืม ครับ
ผลเสียต่อร่างกาย นะแต่ที่รู้มาเนี่ยคือ ไม่ค่อยมี side effect เท่าไหร่
อืม
นะ
ครับอาจารย์ครับความแตกต่างระหว่างทางพันธุกรรมของชาวต่างชาติกับคนไทยพอไปเจอพยาธิตัวจี๊ดที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยมันมีภูมิคุ้มกันต่างกันไหมครับหรือว่าเขาอาจจะหนักกว่าเราหรือเราจะหนักกว่าเขาหรือมันเหมือนกันอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตรงนี้จากประสบการณ์ที่ตรวจมานะฮะแล้วก็คุยกันทางอีเมลกับคนไข้เองหรือหมอทางต่างประเทศเองเนี่ย
ครับ
เวลามีพยาธิขึ้นมาเนี่ย ก็คือแล้วแต่มันก็จะไม่ต่างกันนะถ้าผิวหนังมันก็จะมีบวมเคลื่อนที่บวมแดงบางทีเราก็จะเห็นเป็นโดยเฉพาะคนผิวขาวเนี่ยจะเห็นว่าเป็นทางแดงๆอยู่ภายในนั่นก็คือพยาธิไชไปแล้วทำให้เนื้อเยื่อฉีกขาดเลือด
อืม อืม ครับ
แตกนะครับมันก็จะเป็นทางสีแดงอย่างนั้น ก็ผมก็เคยเห็น ในกรณีที่ตรงต้นขาเนี่ย เป็นคนผิวขาวแต่อยู่ลึกลงไปเห็นเป็นทางแดงๆเลย
อืม ครับ โอ้
นะนี่พยาธิไชไปแล้วก็ บวมแข็งแล้วก็ตรวจทาง ภูมิต้านทานเนี่ย positive นะ
ครับ
ตรงนี้ หลังจากที่ดูจากอาการพวกนี้แล้วเนี่ย
ครับ
นะก็ทางแพทย์ ก็จะให้การรักษาไปตามนั้น
อืมอย่างคนที่อยู่ออสเตรเลียเขาบอกเขาปวดท้องนั่นหมายความว่าพยาธิมันไปไชเข้าในอวัยวะช่องท้องเหรอครับอาจารย์หรือว่าพยาธิมันไปตามทั่วร่างกายของเราถ้าเข้าตาบางคนบอกว่าตาบอดถ้าขึ้นสมองก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนั้นมันจริงไหมอาจารย์ครับอืม
ใช่ใช่ฮะ จริงฮะเป็นเข้าตานี่คือตาบอดในที่ในรายงาน
ครับ
มีพบพยาธิที่ตานะฮะ
อืม
หนึ่งตัวอยู่ที่หัวตาอีกหนึ่งตัวอยู่ที่หางตา คือตัวมันก็ยาว ไม่ถึงเซนนะถ้าเผื่อว่าอยู่ไปหลายๆปีเนี่ย
ครับ
นะก็จะเป็นประมาณนั้นถ้าขึ้นสมองมันใช้สมองอยู่แล้วเพราะตัวพยาธิตัวจี๊ดนี่คือมีหนามเกือบรอบตัว
อืม อืม
นะมันก็จะใช้ไปทำให้เกิดการ อันตรายอย่างมากต่อระบบการทำงานของสมองแล้วก็จะมีผลต่อการทำงานของร่างกายคราวนี้ว่า
ครับ
อาจคนไข้นี่บอกมีปัญหาทางส่วนล่างใช่ไหมส่วน
ครับ
ล่างของร่างกายเนี่ยมันก็จะใช้ไปตามตรงนั้นแล้วก็มีผลอยู่ มันก็ทำให้เกิดอาการต่างๆ
อาจารย์ครับ ทางบ้านถามฝากเข้ามาถามว่าถ้าเรารักษาเองโดยการไปซื้อยาถ่ายพยาธิที่มีขายตามท้องตลาดนี่มันรักษาพยาธิตัวจี๊ดได้ไหมอาจารย์ครับ
คือ ยาสำหรับโรคพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยมันจะมีเฉพาะนะที่คล้ายๆอยู่เนี่ย มันจะสำหรับพยาธิทั่วๆไปโดยเฉพาะโรคทางเดินอาหารนะพยาธิตัวนี้นี่เป็นพยาธิที่ชายอยู่ตามผิวหนังหรือไปอวัยวะต่างๆนะฮะอันนี้ต้องให้แพทย์เขา
ครับ
สั่งยาหรือมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลมาปรึกษาอย่างนั้นให้ทางแพทย์ดูนั่นจะดีที่สุดนะ
ครับอาจารย์ในประเทศไทยเนี่ยอย่างที่ม.มหิดลเองนะครับเรื่องของคณะเวชศาสตร์เขตร้อนเนี่ยเรามีเทคโนโลยีในการรักษาหรือว่าดูแลเกี่ยวกับภัยของปรสิตของพยาธิของหนอนพยาธิเหล่านี้ยังไงบ้างอาจารย์ระดับของเรา อยู่ที่เท่าไหร่ของโลกอาจารย์ครับน่าเชื่อถือขนาดไหนอ่ะ
คือ จริงๆแล้วโรคพยาธิตัวจี๊ดนี่เราทำกันมานานมาก
ครับ
และก็หลายๆโรคด้วยเพราะทางผมนี่ เริ่มทำตรวจทางด้านวิทยาภูมิคุ้มกันมานี่ก็ตอนรวมแล้ว30 ปีประมาณนั้นหรือมากกว่านิดหน่อย เขาก็รับรู้ว่าทาง เรานะมี
ครับ
นะมีการตรวจการติดต่อจาก อาจารย์แพทย์กับอาจารย์แพทย์ด้วยกันหรือแพทย์กับนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยหรือการทำงานร่วมกันนะฮะก็จะไม่รับรู้ว่าทางเรามีการตรวจมานานแล้วผลงานตีพิมพ์ที่เราตีพิมพ์ออกไปเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางแพทย์ทางนู้นเนี่ยเขาอ่านแล้วก็ติดต่อมา
อืม
โดยตรงนะ
ครับ
แล้วก็พวกจริงๆแล้วของเราก็มีหลักสูตร เวชศาสตร์เขตร้อนนะฮะในหลายหลักสูตรซึ่งจะมีตอนนั้นจะมีหลักสูตรของประกาศนียบัตร
ครับ
ทางด้านอายุศาสตร์เขตร้อนและสุขวิทยาซึ่งจะมีแพทย์ที่จบแล้วมาเรียน
ครับ
กลับไปเนี่ยทุกปีก็จะมีการติดต่อกลับมาถึงอาจารย์ ต่างๆหรือรวมทั้งของผมด้วยนะฮะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆช่วยอะไรได้อะไรได้บ้างเขาก็จะรับรู้ว่าเรามีอะไร
ครับ
นั่นแหละก็จะเป็นการบอกกันต่อๆไป หรือทางแพทย์ก็
ครับ
ต่างๆประเทศต่างๆเขาก็บอกกันต่อๆว่าติดต่อที่คณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนนะเพื่อสำหรับโรคนี้โรคนี้มาลาเรียหรือโรคพยาธิต่างๆเนี่ยนี่ก็เป็นทาง
อืม ครับ
หลายปีมากๆครับเขา รู้จักทางคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อน
ครับนั่นหมายความว่าต่างชาติเขาก็เชื่อมั่นเชื่อใจแล้วก็ให้เครดิตกับเวชศาสตร์เขตร้อนที่อยู่ม.มหิดลของเราในเรื่องของการดูแลเรื่องเหล่านี้แล้วปัจจุบันมีโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับอาจารย์แล้วประชาชนจะไปใช้บริการยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ คือสามารถมาตรวจได้โดยตรงนะฮะที่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็ สามารถเข้าไปใน Parasite Clinic นะฮะ เข้าเว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนอ่ะ Parasite Clinic เป็นหน่วยที่ตรวจเรื่อง
ครับ
Parasite โดยตรง นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ก็ติดต่อมาที่ภาควิชาก็ได้
ครับ
อาจจะให้เราจะให้คำแนะนำไปว่าต้องทำอะไรยังไง
อ๋อแล้วคนที่อยู่ต่างจังหวัดเขาไปโรงพยาบาลศูนย์เขาสามารถมีคอนแทคเชื่อมโยงกับทางเวชศาสตร์เขตร้อนของเราไหมครับอาจารย์ครับ
ตรงนี้ก็ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับว่าทางโรงพยาบาลนั้นติดต่อยังไงบางทีอย่างผมเองเนี่ยได้รับโทรศัพท์โดยตรงนะจากโรงพยาบาล
ครับ
ในจังหวัดนั้นๆต่างๆนะฮะหรือไม่ก็ทางแพทย์นั้นนะสงสัยจะเป็นโรคพยาธิส่งต่อ แลบ แลบเรียกว่า แลบของเอกชน
ครับ
นะฮะส่งออกมาที่เขตร้อนอีกทีหนึ่ง
ครับ
นั่นแหละครับ
ครับจริงๆแล้วโรคที่ว่าที่เป็นข่าวก็ไม่ได้ลึกลับอะไรมากเพราะว่าก็เกิดขึ้นทั่วไปเวลานักท่องเที่ยวไปต่างประเทศโดยเฉพาะไปเขตร้อนก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อหรือว่าได้รับพยาธิแบบนี้นะครับอาจารย์ครับอาจารย์พอมีข้อแนะนำไปถึงนักท่องเที่ยวรวมไปถึงมัคคุเทศก์ไกด์ไหมครับว่าจะต้องแนะนำนักท่องเที่ยวเวลามาเที่ยวในบ้านเรายังไงบ้างอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ในกรณีนี้อย่างที่ทางเคสเนี้ย
ครับ
เขาลงเขาก็แนะนำจริงเขาก็แนะนำไปในตัวแล้วว่า
อ่า
อะไรเป็นอะไรให้การป้องกันใช่ไหมแต่ก็จึงจะก็ไม่ อาจจะยังไม่ ได้เท่ากับที่เราจะแจ้งทางให้ทุกๆทางคนไข้หรือว่าประชาชนทั่วไปได้รับทราบอันนั้นจริงๆแล้วน่ะ กินอาหารที่สุก
อืม
ปลอดภัยสุกด้วยความร้อน
ครับ
นี่สำหรับโรคที่เกิดจากทางระบบทางเดินอาหารหรือการป้องกันตัวเองจาก การเดินเท้าเปล่า
ครับ
หรือมือไม้ที่ต้องสะอาดเล็บต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเพราะจริงๆต่างชาติหลายคนมากสังเกตดูคือชอบกัดเล็บ
อ๋อ ครับ
นี่ก็คือพยาธิที่บททางระบบทางเดินอาหารมีโอกาสที่จะเข้าได้ นะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่อยากจะลองอาหาร แปลกๆและอาหารพิเศษเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ควรจะทำ
อืม ครับ
เพราะมันเคยมีคนไข้จากออสเตรเลียนะฮะคนออสซี่เนี่ยไปเที่ยวเขมร
ครับ ครับ อ่า
แล้วกลับไปก็บวมเคลื่อนที่ตามผิวนะฮะมีการบวมเคลื่อนที่
อืม อืม
แล้วก็ ส่งมาตรวจแล้วก็
ครับ
positive นะฮะ โรคพยาธิตัวจี๊ดก็ถามว่าทำอะไรมา บอกไปเที่ยวแล้วก็ไปกินเลือดงูกินเนื้องู
โอ้ ครับ
งูก็เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ที่สามารถที่อาจจะมีพยาธิตัวจี๊ดได้
ครับ
นะนี่ก็เป็นอาหารจานพิเศษที่เขาอยากจะกิน
อืม
ก็เป็นเรื่องที่อันตรายนะฮะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่พูดว่าลืมไปว่าที่บอกคนต่างชาติกับคนไทยไอ้คนเอเชียใช่ไหม
ครับ
มีการต่างกันไหมอันนี้น่ะ เห็นเด่นชัดที่ว่าจากประสบการณ์นั่นก็คือว่า คน ผู้หญิงไทยเขมรนะฮะ ลาวไปอยู่ที่ ยุโรป
อ่า
หลายปีแล้วก็กลับมาเยี่ยมบ้านเขาก็จะกินอาหารทางภาคพื้นเขา
ครับ อืม
พอกลับไปก็มีอาการบวม
ครับ อืม
ขึ้นที่ ก็ผมก็ได้รับซีรั่มมาตรวจ นะ
ครับ
ภูมิต้านทานเขาเยอะ
อ๋อ
ปฏิกิริยา มาก
ครับ
นี่ขณะไปอยู่ต่างประเทศ หลายปีมากๆกลับมาในขณะที่คน ยุโรปหรือคนอเมริกันเองโดยตรงเลยนะฮะ ไม่ใช่อเมริกัน ลูกผสมหรืออะไรอย่างนั้น
ครับ
มาตรวจนี่คือภูมิต้านทานเขาจะไม่ค่อยแรงแต่ยังไงก็ positive
อืม
นี่ก็คือเป็นเรื่องของเชื้อชาตินะฮะว่า
ครับ
ยังมีคนไข้คนอเมริกันซึ่งไม่ใช่คนอเมริกันโดยตรง เป็น professor มาสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเมืองไทยแล้วก็อาจารย์ไทยก็พาไป ทางภาคอีสาน
อ่า
กิน
ครับ
กลับไปอเมริกาก็บวมขึ้นที่ บวมเต่งก็ส่งเลือดมาตรวจ
อืม
positive อย่างแรงเป็น strong reaction นะ
ครับ
รายนี้ก็เกือบ5 ปีกว่าจะลงก็จะมีอีเมลติดต่อมาว่ามันบวมขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างนี้ ก็ทางหมอท่านก็จะให้ยาไปนะ คนนี้ไม่ใช่อเมริกันโดยตรง
ครับ
ชื่อจะเป็นทางเอเชียผสมนะ
ครับครับ
นี่ก็คือขึ้นอยู่กับเชื้อชาติเหมือนกัน
ครับครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับพยาธิตัวจี๊ดแล้วก็ให้ความรู้ข้อแนะนำกับไกด์มัคคุเทศก์หรือแม้แต่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวว่าจะต้องแนะนำนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างไรให้ระมัดระวังในการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยและยืนยันว่าทางประเทศไทยเองก็มีคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลแล้วก็มีวิจัยมีงานวิชาการต่างๆในการรักษาโรคที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพาราไซต์แล้วก็หนอนพยาธิแบบนี้ในระดับโลกด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่มาร่วมรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของเรื่องดังหลังข่าวในวันนี้นะครับคุณผู้ชมมีเพื่อนมาเที่ยวที่ไทยก็ต้องแนะนำให้ดีนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ